ให้กรงขึ้นไปได้ รีบเข้าเลยนะอยู่ด้วยกัน ขี้เต็มเลย เที่ยวมัน ไม่อยากอยู่นาน
ว่าตรงนี้ยังไม่คุ้น
ตรงนี้แหละตั้งไว้แล้ว ดีแล้วเนี่ยที่เป็นกรงเล็กอ่ะไม่งั้นโดนแน่หัวเกี้ยวดิ ใหญ่เลย มันได้แค่นี้
คนที่หลุดแล้ว
พอเลย ทำอะไรกันเงี้ย มันรู้แล้วมันโกรธอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันก็มา
อยู่บนประตู ปีนกรงเหล็กอยู่มองกำลังมองดูอยู่ อ๋อเข้าฝ้าเพดาน
ก็มันพังเหรอลิง ถึงบอกว่าอยากได้กรงใหม่ไง
เดี๋ยวฉันมันก็แบบ
แต่พี่เตก็
Besar ni. Ada เขี้ยวนี่นี่
ไม่มีเขี้ยวนี่ไม่มีเขี้ยว
อืม
ว่า ทำอะไรอ่ะ
ฉันไม่ไป
ปล่อยกูค่ะ
ฉันไม่ไป
โอ้น่าเศร้าใช่
โอ
ไปฮะไปฮะ
้
โอ้โหน่าสงสาร น่าสงสารภาพรวม
สงสัยว่ามันอยากจะเรียนหนังสือเนี่ย ฮะ ไม่ปล่อยเลยจับ
โอ้ไม่ปล่อยเลย โอ้น่าเอ็นดู
มันจะทำเศร้าเลย
ไม่อยากไปไม่อยากไป
มีจับราวบันไดด้วย
ไม่อยากไปไม่อยากไปมาเก็บข่าวมาเก็บข่าว มาเก็บข่าวได้อยู่นะ
สงสารนักเรียนเขาเถอะ
ได้ไหม เอาดิพี่ เดี๋ยวล็อกให้ล็อกให้
วางไว้ก่อนก็ได้ครับ
น่าน้อยยาก
ขึ้นกู้ภัยคงรถกู้ภัยคงไม่ได้ครับ อ๋อเอา
เพราะอยากจะมาหากันจะค่ะ